สวัสดีครับผม อยู่กับผม ซี เค โดรนนะฮะหรือคอมนะฮะอยู่กับผม ที่ ศูนย์บินโดรนเพื่อการเกษตรบ้านหมี่ลพบุรีหรือเกษตรมีชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามหลายท่านนะครับ อ่าก่อนจะมาตอบคำถามเริ่มตอบคำถามนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะฮะ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้มีวิดีโอคลิปใหม่ๆนะจะได้ ตามข่าวสารได้ทันนะฮะทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ นี่ครับคำถามเนี่ยเราจะเอามาจากโพสต์นะโพสต์นี้เลยครับเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่หลายคนถามมาเข้ามานะเราจะเลือกคำถามแต่ละคำถามมานะครับ คำถามแรกนะครับ โดรนไฮบริดกับโดรนแบตเตอรี่แตกต่างกันยังไงนะครับ เอาเอาแบบง่ายๆนะครับแตกต่างกันที่ แบตกับเครื่องยนต์ <laughs> แบตเตอรี่คือต้องเปลี่ยนแบตอยู่ตลอดเวลาต้องมีเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็แบตเตอรี่หลายก้อนแล้วก็มีเครื่องปั่นไฟแต่ถ้าไฮบริดก็คือ ไม่ต้องมีเครื่องชาร์จกับเครื่องปั่นไฟครับมีแค่แบตก้อนหนึ่งครับก้อนชุดเดียวเล็กๆนะครับเท่าฝ่ามือกับ มีน้ำมันโอตลุกนะครับทำงานได้ทั้งวันนะครับคำถามนี้จบไปแล้วไปอีกคำถามหนึ่ง อะไรเนี่ยอยากซื้อโดรนไฮบริดแต่เงินไม่พอมีเช่าซื้อหรือเปล่าครับ มีครับผม นะครับมีเช่าซื้อนะครับ ตัวโดรนไฮบริดพร้อมบินเลยครับไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องซื้อแบตครับไม่ต้องซื้อเครื่องปั่นไฟแล้ว มีเช่าซื้อครับเอาไป หาเงินได้เลยเติมโอโตลุปกับน้ำมันแค่นั้นเองครับมีครับแต่ติดต่อกันนะครับติดต่อกันมาถ้าใครอยากถ้าใครอยากได้ติดต่อกัน นะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เน้นขายเครื่องนะครับผมเป็นนักบินอยู่แล้วนะฮะผมทำมา หกถึงเจ็ดปีแล้วแหละอ่าเพราะงั้นแล้วเนี่ย ผมจะบินส่วนใหญ่ผมไม่ได้ขายเครื่องไม่ได้ทำแข่งกับใครนะ อ่าประสบการณ์ นะครับประสบการณ์บินการบินใช้น้ำกี่ลิตรต่อไร่ประสบการณ์ใช่ไหมครับ หมายถึงตารางความสูงความเร็ว นะครับ อ่างั้นเอาจากที่ผมบินนะคนอื่นผมไม่รู้นะ ผมใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อไร่ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อไร่ความเร็วอยู่ที่ประมาณหก ถึงเจ็ดนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณหกถึงเจ็ดนะครับความสูงเนี่ย ถ้าเป็น คุมเลน จะอยู่ที่ประมาณ ถึงสองเมตร จากตรงพื้นนั่นแหละครับสองเมตร ถึงเมตรประมาณนั้นยอดข้าวก็เหมือนกันครับสองถึงสามเมตรประมาณนั้นไม่มีอะไรมากแต่ถ้าคนอื่นใช้ สี่ลิตรสี่ลิตรต่อไร่ห้าลิตรต่อไร่ในประสบการณ์ผมที่ผมมองนะเปลืองครับ เปลือง คือแสดงว่าคุณผสมยายังไม่ถูกต้องคุณใช้งานผิดประเภทใช่ครับโดรนเหมือนกันหมดว่าคุณจะมีกี่ลิตรก็ตามนะครับแต่อัตราส่วนในการฉีดพ่นเท่ากันหมดครับแล้ว
ก่อนที่จะฟังตอนนี้ฮะ ให้เปลี่ยน mindset คุณใหม่นะฮะ แล้วฟังให้ดีนะ
อ่าและอีกอย่างหนึ่งครับสี่ลิตรต่อไร่ห้าลิตรต่อไร่คุณอย่าไปคิดอย่างคุณตัดทิ้งไปเลยคุณเปลืองครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคือค่ายา สองคือคนรับจ้างคนรับจ้างแบกภาระที่แบตเตอรี่คุณไปฉีดงั้นคุณเปลือง คุณอย่าทำบินอย่างนั้นครับผมบินแบบผมง่ายกว่าโทรปรึกษากันได้ครับนะและส่วนเรื่องการผสมยาเนี่ยผมบอกเลยว่าขวดนึงเนี่ยสมมุติว่าขวดนั้นเนี่ยมันเขียนว่าห้าลิตรต่อไร่ห้าลิตรต่อไร่นั่นคือเขาคำนวณมาเพื่อคนที่สะพายเป้นะครับนั่นคือห้าลิตรต่อไร่สำหรับโดรนคุณเอาฉลากตามอัตราส่วนยาได้เลยยี่สิบลิตรอัตราส่วนที่ใช้เขาใช้กี่ซีซีสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนั่นคือได้ผลนะครับคุณใช้กระโดนเท่ากับว่าผมใช้ไร่ละลิตรเนี่ยผมได้ยี่สิบไร่นะครับขวดนั้นจริงๆได้อยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าไร่แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยสองร้อยซีน้ำยี่สิบลิตรน้อยไปคุณก็เพิ่มสิครับใส่สามร้อยก็ได้แค่นั้นเองครับนะมีแค่นี้ครับประสบการณ์บินของผมนะล้วนนะแบตแบตใช้กับเครื่องยนต์ใช้ได้นานกี่ปีเปลี่ยนตอนไหนแบตเตอรี่นะครับมันอยู่ได้นานเพราะว่าใช้ได้กี่ปีก่อนนะครับใช้ได้ประมาณสองปีครับทำไมถึงอยู่ได้นาน สองถึงสาม ปีผมเปลี่ยนรอบเข้าปีที่สามผมเปลี่ยนนะฮะตั้งแต่ใช้ไฮบริดมาผมเปลี่ยนเข้าปีที่สามอ่าหนึ่งคือน้ำยามันกัดแค่นั้นเองครับแบตไม่ได้เสียน้ำยามันกัดกัดจนสภาพแบตมันใช้งานแทบจะไม่ได้แล้วแบตนะฮะตัวอย่างนี้ครับคือสภาพมันนะฮะสภาพมันคือมันเขอะยาหนึ่งคือมันเขอะยานะครับสองก็คือตรงนี้ครับมันเขอะยาเหมือนกันนะฮะมันเขอะยาเหมือนกันและตัวนี้คือแต่ลืมบอกไปไอตัวเครื่องนี้ไม่ใช่ว่าอ่ามันจะเสียง่ายนะครับแบตไม่ได้เสียง่ายนะครับพอเราใช้เสร็จปุ๊บอ่าเวลาเราดับเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแบตเตอรี่มันจะดึงไปนะครับให้มันอยู่ที่การรักษาแบบทางโรงงานนะครับอัตราเลยใช้งานได้มากขึ้นด้วยนะครับเราก็สามารถทิ้งไว้ได้เลยนะครับใช้น้ำมันอะไรและน้ำมันใช้กี่ลิตรต่อไร่น้ำมันนี่ใช้ง่ายๆครับบ้านๆพื้นบ้านทั่วไปครับก็คือเบนซินนะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับกับออโตลูปก็เป็นเกรด เอช ดี นะครับเป็นพวกอ่าขับโกคาร์ทนะครับเพราะมันใช้รอบจัดอยู่นะครับแค่นั้นเองครับส่วนน้ำมันใช้กี่ลิตรต่อไร่ผมไม่ได้นับเป็นกี่ลิตรต่อไร่นะไม่ใช่และกี่ลิตรต่อไร่มันมากไปนะอ่าเอาที่ผมใช้ทำงานครับแปดสิบไร่เนี่ยผมเอาน้ำมันไปห้าลิตรผมใช้ประมาณสามลิตรกว่าๆนะครับประมาณ สามจุดห้า ลิตรนะครับนั่นคือที่ผมใช้นะต่อไปซื้อเครื่องไปจะมีปัญหาไหมและซ่อมที่ไหนโอเคโครงสร้างนะครับตัวเฟรมนะตัวเฟรมทั้งหมดเลยนะครับหาซื้อได้ทั่วไปครับจากไทยเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วหาซื้อได้ทั่วไปนะครับทั้งเฟรมทั้งแขนทั้งสเปรย์นะครับทั้งกรอบนู่นนี่นั่นนะครับใบพัดมอเตอร์หาซื้อได้ทั่วไปแล้วในไทยก็มีแล้วครับส่วนตัวเครื่องยนต์ อย่างเช่นตัวสตาร์ทนะฮะทำไมผมเอาเป็น ตัวสายตัวดึงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเอาแบบว่าเป็นตัวสตาร์ทมือ ที่จิ้มเข้าไปแล้วสตาร์ทหรือจะเป็น กดและสตาร์ทนะครับบางทีมันทำงานผิดประเภทครับ ทำงานผิดประเภทกันอายุการใช้งานมันก็จะน้อย ของผมเป็นตัวของโรงงานที่เขาใช้นะครับในโรงงานใหญ่ๆนะครับในการแปลงไฟผมไม่เอาตัว ตัว speed control มาแปลงไฟนะครับ มันคนละประเภท นะ อ่าอย่างเช่นไอตัวสายดึงอย่างนี้ขาดเปลี่ยนได้ครับ อะไหล่ตาม อ่าเขาเรียกว่าอะไร ร้านเครื่องตัดหญ้าทั่วไปเปลี่ยนได้ครับท่อดังเปลี่ยนได้ครับหัวเทียนมีเปลี่ยนได้ครับแค่นั้นเองครับ ส่วนแพงที่สุดของตัวเครื่องนี้ก็คือจะเป็นตัวลูกสูบ ตัวลูกสูบเท่านั้นครับที่แพงสุดอย่างมากก็คือ สามพัน กว่าบาทแค่นั้นเอง ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับเปลี่ยนเองง่ายๆแจ็คเจ็คนะฮะแจ็คตัวปั๊มเนี่ยฮะง่ายๆครับ มีตามร้านทั่วไปนะครับไม่ใช่เครื่องตัดหญ้านะครับผมต้องบอกว่าเป็นเครื่องญี่ปุ่น ทนทานครับเครื่องญี่ปุ่นมีแค่นี้ครับมาคำถามพิช ทำโดรนไฮบริดกี่ลิตร อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ทำขาย ผมทำมาเพื่อใช้งานเองอยู่แล้วสำหรับใครที่ติดต่อผมมาผมก็ทำให้แค่นั้นเองครับมีสเปคเดียวครับ สิบลิตรเลยสเปคเดียวครับยังไม่มีสเปคอื่นครับ เครื่องบินได้นานกี่ชั่วโมง ไม่ได้นับครับ เอาอย่างเวอร์ๆก็สี่สิบ สี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับจนกว่าน้ำมันจะหมดนะครับ น้ำมันหมดตอนไหนก็คือเครื่องดับตอนนั้นแค่นั้นเองแต่เราทำงานจริงๆเราอย่าไปมองว่า เฮ้ย มันบินได้กี่ชั่วโมงอ่ะอ่าอะไรอย่างงี้อย่างนี้อย่างนั้น คุณลงจอดคุณเติมน้ำคุณก็หยอดน้ำมันเข้าไปก็แค่นั้นเองครับมันไม่มีวันดับหรอกถ้าคุณไม่ลืมเติมน้ำมัน ที่สำคัญให้โอตลุปอย่าขาดครับ แค่นั้นเองเวลาคุณทำงานจริงๆสิบลิตรนะครับคุณบินไม่ถึงสิบนาทีหรอกครับคุณก็ลงจอดแล้วแต่ตัวเนี้ยถ้าบิน เปล่าๆเลยเนี่ยเกินชั่วโมงครับประมาณนั้น อ่ะอยู่ตรงนู้น คำถามนี้ รับดัดแปลงเพิ่มไหมครับ ดัดแปลงได้ไหมดัดแปลงได้ครับแต่ตอนนี้ไม่รับแล้วนะครับไม่รับแล้วเพราะว่า แต่ละตัวโดรนเอามามันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจริงๆครับ คือผมทำเนี่ยผมทำสเปค สี่ใบพัดสิบลิตรนะครับเป็น เอ็กซ์ แปด นะครับผมทำแค่สเปคนี้เท่านั้นนะครับพอเอามาเสร็จปุ๊บเผลอๆผมต้องทำสายไฟใหม่ด้วย เพราะมันไม่เหมือนกันนะครับมันต่อกับตัวเครื่องยนต์ไม่ได้แค่นั้นเอง
วิดีโอนี้ครับทำขึ้นเพื่อตอบคำถามนะครับ และก็หลาย ๆ อย่างก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยผมนะฮะ ขอบคุณมากครับ ก็เบอร์อยู่ท้ายคลิปนะครับผมนะ ตอนนี้สวัสดีครับ